ร้านลาบลับๆปรีดีสี่สิบสาม
ไปกันเลย
ร้านลาบลับๆปรีดีสี่สิบสามเพิ่งเห็นในโซเชียลเร็วๆนี้นะครับแชร์กันเยอะมากเลยแล้วผมเนี่ยกับพี่จอยเนี่ยไม่เคยมากินกันเลยสักครั้งเดียวแต่ว่าการที่เราจะมาลองแบบไม่รู้อิโนอิเนมมันก็เหงาๆนะก็เลยแบบชวนเพื่อนที่เคยมาทานทั้งสองท่านนะครับมีพี่กวงอ่าวันนี้แล้วก็พี่แทนจากลิปตามาด้วย
ครับ แต่ว่าผมก็มาทานเนี่ยนานแล้วนะก็คือแบบตั้งแต่เขาแชร์กันรอบแรกๆอ่ะก็ต้องมีห้าห้าหกปีอัพอ่ะเนาะ
ของแทนของแทนน่าสัก สามสี่ ปี
ในความทรงจำของคุณร้านนี้อะไรเด็ด
ที่มากินก่อนตอนแรกๆเลยที่เห็นคนแชร์ก็คือเรื่องเรื่องของดิบจำได้ว่าเป็นร้านลาบแต่ว่ามียุเกะ
เออเฮ้ยแปลกว่ะ
มีแบบสากงสาเกก็มีนะแทนที่จะมีแค่เบียร์แค่แอลกอฮอล์อย่างอื่นเนี่ยก็มีแอลกอฮอล์แบบโซนญี่ปุ่นก็มี
ผมว่ามันมันเลยดูแบบดูพิเศษมันมีความฟิวชั่น
อ่ะ
ระหว่างญี่ปุ่นกับไทย
ญี่ปุ่นกับไทยแบบ
อ่ะ
ไทยแบบไทยบ้านด้วยนะ
หรือว่าให้คำนิยามว่าอีสานกาย่า
เออ
อ่า
ไม่ได้มีแค่ของย่างของทอดนะครับเพราะว่าจริงๆพี่จอยเนี่ยไม่ถนัดของของดิบวันนี้มีจิ้มจุ่มด้วย
อ่ะ
อ่าใช่ใช่
ก็เลยสั่งจิ้มจุ่มมาให้พี่จอยด้วย
เมื่อกี้พี่จอยยังบ่นเลยว่าแล้วจะกินอะไร <laughs> จากที่จากที่ดู list ในเมนูแล้วที่พวกมึงสั่งเนี่ยสั่งในของดิบของอะไรเต็มหมดเลย
แต่ว่าตะกี้แอบเห็นเมนูมีอาหารทะเลด้วยนะพี่ลองดูได้
ได้
นะครับถ้าสนใจอันไหนเดี๋ยวบอกเขานะครับผมเดี๋ยวรอจานแรกมาครับ
อืม หิวแล้วครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
หิวครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับผมคุณพี่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอุ้ย
Special menu today
special menu คือยังไงครับทำไมมี special menu ด้วยครับ
ก็มีทุกวันครับ
โอ
อ๋อคือแต่ละวันเออเขาเรียก
้
จะไม่ซ้ำกัน
ว่าอะไรครับ จะไม่เหมือนกัน
จะจะไม่เหมือนกัน
อ่า
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับนี่เป็นทูน่าครับทูน่าสดนะจากทะเลอันดามัน
อ๋อก็คือส่งมาเลยอันนี้
ใช่ครับใช่เมื่อวานนี้เข้ามาสามตัวพอหน้าเขาจับได้เป็นปลาทูหางเหลืองครับ
โอ้ก็สั่ง
yellowfin ครับ
yellowfin อ่า
yellowfin ครับนี่เป็นสไตล์อีสานสไตล์ครับตัวนี้จะเป็นอีสานสไตล์คือก้อยครับ
อ๋อครับผม
ก้อยทูน่า
อ่าแล้วแล้วคุณคุณพี่เป็นเชฟใช่ไหมฮะ
ครับผมเชฟอาหาร
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อยอดรักแววศรีครับ
ยอด
สวัสดีครับผมคุณเจ้ารักโอ้โหยังไงเดี๋ยว
ครับผม <laughs> ลองชิมดูครับ
ได้ครับผมขอบคุณนะครับ
อาริกาโตโกไซมัส
อะไรจะมา
อ๋อ
เฮ้ย
กันมิดา
ไอ้ดูดู
เดี๋ยวนะพี่เกาหลีขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
คำสมิดา
<laughs>
ผมบรรยากาศได้
เราควรชิมอันนี้ก่อน
ชิมคุณชิมอันนี้ก่อน
เอาชิมอันนี้ก่อน
อ่ะผมเริ่มก่อนอ่ะโอ้ยไม่กินเนี่ยกินป่ะ
เอาไม่
อันนี้ปลาดิบได้ไหม
ปลาปลาได้
ปลาดิบ
อ่ะ
ค่ะโอ
ได้เนาะ
ให้
เค
อันนี้ได้อยู่
ให้
ให้
อ่ะที่เหลือของกู
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวผมกินปลาเปล่าๆเลยกับซอสนิดหนึ่ง
อันนั้นให้อันนี้ให้
อืม เฮ้ย
มันเป็นยังไงครับ
คือมันมันรู้สึกถึงความไม่ frozen เลยอ่ะ
โอ้ โอ้
ใส่ว่าจะมีเยอะ
เผ็ดเหรอ
บาดเยอะไปนิดนึงโอ้
อ่า
กินปลาก่อนให้รู้รสชาติปลาไงคือปกติบางทีเรากินซาชิมิอ่ะบางทีเราจะรู้สึกถึงความแบบที่มันแบบไปแช่มาอะไรเงี้ยคือแต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เป็น
อ่ามันจะมีความ frozen
special menu นะครับแล้วก็ได้ปลาตัวนี้มามันก็เลยมีความนุ่มเป็นพิเศษเฮ้ยอร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยเลย
แสดงว่าเวลาคุณจะมากินร้านนี้ต้องมาถามเขาว่าเฮ้ยวันนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ต้องไปถามเขาก่อนเมื่อกี้เห็นอุ้ยคุณเดี๋ยวนะวาซาบินี่ที่ที่นี่ใช้ได้อยู่นะ
เออ แรงเหรอ เฮ้ยไม่เชื่อ
เฮ้ยใจเย็นเมื่อกี้ผมใส่น้อยกว่านี้อีกนะ
สบายตอนนี้
เก็บเก็บอาการอยู่เก็บอาการอยู่เก็บอาการอยู่
โอเคกูเชื่อมึงแล้ว
โอ้
วาซาบิเจ้านี้แรงอยู่เพราะว่าบางร้านแบบใส่เท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกไง
อ่า
นี่ใส่นิดเดียวขอบคุณครับพี่แทนอันนี้ก้อยทูน่านะครับผมก็คือเอามาย้ำแหละ
เอามายำเอามายำเอามายำ
เออ
ชอบอันนี้มากกว่าอืม
ทำไมอ่ะ
เหมือนเขาปรุงเข้าเนื้อมาแล้ว
คือผมว่ามันอร่อยคนละแบบแบบสิ้นเชิงอะนะคืออันนี้มันแบบด้วยความแบบเป็นธรรมชาติวัตถุดิบที่ดีส่วนเนี้ยปรุงถึง
จัดจ้าน
พร้อมกับกาแฟอเมริกาโน่เย็น
ครับผม
อืม
อะไร มัน คือคือถ้าไม่บอกแม่งไม่มีพิรุธเลย เฮ้ยอร่อย เองชอบแบบไหนว่ากัน เนี่ยคนไทยอ่ะติดปรุงอ่ะปรุงมันนิดๆหน่อยๆก็อร่อยแล้วแต่อันนี้อร่อยกว่าจริงแต่วัตถุดิบอันนี้ก็ดีจริงๆโอ้โหเลือกยากเลยอ่ะใครใครมานะครับลองโทรถามดูนะครับปลาทูน่าเยี่ยม
แล้วอันนี้คือ
เป็นไทโนซาซาเอะหอยมะระไทยครับตอนนี้จะเป็นหอยนะครับเป็นเป็นเอ็นหอยครับเอ็นหอยจอบ
ตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้ตัวนี้จะเป็นเป็นตัวยาวๆเท่านี้เอาแค่เอ็นที่เอ็นที่เขามาติดติดฝามันนะเขาเราเอาแต่เอ็นมาตัวนี้
ซึ่งปกติก็ไม่ได้มีทุกวันสองอันนี้
มีทุกวันครับตัวนี้แต่ไม่ไม่มีในเมนูไงครับ
นอกจากจะเป็นร้านชื่อว่าลาบลับๆแล้วนะครับก็ยังมีเมนูลับๆด้วย
เมนูยังรับ
อาหารอาหารลับๆด้วย
นะครับผม ลับ
<laughs> ที่กินไปเมื่อกี้นี่เป็นทูน่าสดนะ
ครับผม
ๆครับผม
ทูน่าสดจากทะเลอันดามันของเราซึ่งไม่ใช่ทูน่าที่ได้เลี้ยงมันจะเป็นหน้าเขาผมก็ต้องจองไว้จองไว้วันไหนไม่ใช่ว่าได้กินทุกวันมันมีมาค่อยได้มาครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่
อาริกาโตโกไซมัสให้ดูดู
ครับผม งั้นก็ไม่ได้
พูดกันมั่วไปหมดเลยคุณ
นี่คือ เอ็นหอยจอบนี่ตัวใหญ่มากเลยนะปกติผมกินนี่คือตัวแค่
เฮ้ย ร้อยยี่สิบบาทพูดเป็นเล่น
แค่นี้เอง
เอ็นหอยจอบมันเป็นยังไงอ่ะ
คุณคุณต้องลองเพื่อนผมเคยเอาให้กินก็คือก็คือโฮตาเตะดีๆนี่แหละ
คือ โฮตาเตะเลยเหรอ
อืม
นี่นี่นี่คือแบบ
ลองไหมครับอยากลองไหม หวานไหม
อืม
อันนี้ได้อันนี้ได้ ได้เลย
ตาโตกว่าที่เคย
วาซาบิ
ได้เลย ได้เลย
อันนี้ได้เลย
อืม
อืม
อันนี้ได้เลยมันจะเกือบได้เป็นโฮตาเตะ
อืม
ใช่
แต่แต่ว่ามันจะมีความเป็นเอ็นหอยอยู่มันจะเหมือนเอ็นหอยบวกโฮตาเตะประมาณนี้
เกือบเหมือนหอยเชลล์ แต่ผมว่าเชฟเขาเก่งด้วยแหละเขาเลือกวิธีการบั้งมาด้วย
แร่แร่ด้วยอ่ะนี่ไง
เออเพราะทำให้มันกรอบเคี้ยวง่ายขึ้น
ทีนี้
ร้อยยี่สิบบาทว่ะ
ถูกเลยอ่ะแล้วนี่มันมา
เอาจริงนะเวลาเราไปร้านคือคำละร้อยร้อยกว่าบาท
อ่า
โอ้ my god
หอยมะระนี่น่าจะกรอบกว่าใช่ไหม
อันนี้อันนี้ เอออันนี้ดูกรึบแน่นอน
อืม
มันจะกรุบกรุบกรุบ
เหมือนอะไรนะ
กรุบกว่าไหม
เหมือนหอยปีกนก
อ่ะใช่
อ๋อ
ผัดเป็นรสที่ที่แรกบางๆหน่อย
วันนี้ว่ามันมาต่อกับอันนี้ไงคืออันนี้มันนุ่มมากเลยอะพอมันนี้มันจะแบบมันได้เคี้ยว
มันจะหนุบหนุบ
แต่มีกลิ่นเอกลักษณ์ป่ะกลิ่นมันจะเป็นแบบกลิ่นอะไรสักอย่างที่เป็น
อันนี้นะแบบเกรียมๆผัดเนยนะอร่อยนะ
อ่ามีวิสัยทัศน์
อันนี้อันนี้ อันนี้ถ้าแบบ
มีวิสัยทัศน์
ผัดกระเทียมผัดเนยนะ
ซึ่งตะกี้พอพี่แทนพูดเรื่องของการแบบเอาหอยมะระไปผัดนงผัดเนยเนี่ยพี่แทนชอบทำครัวเหมือนกันนี่หว่า
อ่า ใช่ครับ
ผมจำได้ว่าใครถ้าใครตามไอจีพี่แทนอยู่แต่ชอบมีแบบวันนี้ครัวน้องแทน
อ่า อ่า
ทำนู่นทำนี่คุณชอบทำเลี้ยงศิลปินด้วยนี่ที่ไปบ้านคุณอ่ะ
ทำบ้างครับทำบ้างนานๆที
อืมทำจะ
เมื่อวานครับผมมีอัดเสียงอิงค์วรันธร
วงอะไรอ๋อ
อืม
ที่บ้านผมเป็นสไตล์ว่าที่บ้านคือจะต้องมีอาหารอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ่าต้อนรับอาหารเลี้ยง
คือเมื่อวานเนี่ยผมทำเพลงเพลงหนึ่งแล้วศิลปินอีกคนหนึ่งเขาร้องอยู่อิงค์วรันธรก็เลยแบบเฮ้ยว่างพี่แดนเดี๋ยวไปหาอะไรกินเล่นๆในครัวนะ
<laughs>
ก็เดินไปในครัวเจอแม่
อืม
อิงมาทำอะไร มาหาขนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วสไตล์แม่เราก็จะแบบเฮ้ยไม่ได้ต้องกินกินนู่นกินนี่คืออัดร้องไม่ได้ อิ่มอิ่มแล้วเสียง
โอ้กินจนอัดเราไม่ได้
แล้วเสียงแล้วแล้วมันเอฟเฟกต์กับเสียงเพราะว่าคนเพิ่งกินอาหารแล้วอัดร้องอะไรเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ
บางครั้งมันจะมันจะแบบเกิด
โดยเรื่องของน้ำมันนี่อาจจะอะไรเงี้ยออกมาไม่เต็ม
อะไรก็ว่าไปใช่แล้วแม่ให้กินแบบขนมปังทัฟเฟิลนู่นนั่นนู่นนี่ก็เลยต้องอัดร้องใหม่
อ๋อคือนัดนัดใหม่แล้ว
<laughs> นัดใหม่เลยเพราะว่า
อืม
อัดร้องไปสักครึ่งชั่วโมงรู้แล้วว่าวันนี้อิงไม่รอด
อ่า โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะพูดถึงน้องอิงเพิ่งปล่อยอัลบั้มใหม่
อืม ครับ ครับผม
ใช่ไหมจะออนเมื่อไหร่นะ
อ่า
หรือว่าปล่อยไปแล้ว
ไม่รู้มึง
อ๋อเหรอขอโทษโทษ
ผมจองแผ่นเสียงไปแล้วจองแผ่นเสียงไปแล้ว
ต้องว่า เฮ้ยเมื่อวาน
จริงเหรอ
อ่าจองแผ่นเสียงไปแล้ว
มึงแผ่นเสียงแผ่นเสียงอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืมได้ใครเป็นแฟนน้องอิงก็ติดตามนะครับอัลบั้มเต็ม
อืมกินต่อดีกว่า
เย็นต่ออันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอร่อยจริงราคาดี
เอาจริงนะ value มากๆไม่รู้จะ value ยังไงอ่ะ
อ่ะถ้าเทียบกับจานแรกจานแรกก็ยัง
ดีแบบ
value นะ ราคาร้อยห้าสิบบาท เออยิ่งโอ้โห โอ้
โอ้
อ่ะยุเกะ
อุ้ย อุ้ยนี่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 
ซึ่งปกติแล้วยุเกะนี่คือก็มีของเกาหลีบ้างญี่ปุ่นบ้างบางที่ก็ใส่แอปเปิลบางที่ก็ใส่แล้วแต่ปรุงแล้วแต่
เกาหลี
อ่า
ฝีมือคนทำเนาะ
คือเขาเรียกว่านะผมอะศึกษามายำเนื้อดิบทั่วโลกเนี่ยทุกประเทศเนี่ยมันจะมีของเขาเองฝั่งโซนฝรั่งเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรครับ beef tartare เกาหลีก็เหมือนกันก็คือยุเกะก็คือมีน้ำมันงามีนู่นมีนี่ของไทยเราก็คืออะไรก็คือลาบดิบ
ก้อย
อ่า
อ่ะมันก็คือแบบ มันก็คือแบบทุกที่มันจะมีเนื้อดิบของมันนี่ครับแต่ที่นี่เขารวมหมดเลย
เวลาเรากินเนี่ยเราเราคลุกทุกอย่างเข้าไปใช่ป่ะที่นี่ผักเครื่องเคียงน้อยเหมือนกันนะ
อืม
ดูฉ่ำวาวมาก
ได้ไหม
อันนี้ feel ไม่ไทยเลย
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
คือตอนแรกคิดว่ามันจะมีผสมไทยบ้างแต่อันนี้คือยุกเกะเลย
ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยถ้าเกิดคนที่ไปกินยุเกะร้านเกาหลีมาแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้จะไม่เหมือนกันโอ้โอเค
หุย
อุ้ย
อุ้ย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 
あのはイカのซาชิมิの新しいです
อ๋อ
ปลาหมึก
เฮ้ย
ได้ยินว่าซาชิมิ
เป็นเป็นปลาหมึกหอมสดเกรดซาชิมิครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมัน ตัวนี้จะเป็นหัวมัน
โอเคครับผมโหและหนวดเพียบเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเชฟพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยจริงๆแล้วเคยไปทำอะไรฝึกภาษาหรือว่าเรียนเป็นเชฟยังไงที่ไหนไหม
ครับ ได้เมียคนญี่ปุ่นครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ผมมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะ
โจ joking joking
อ๋อ
อ๋อ อ๋อหยอกเล่นเนาะ
ไปทำอาหารเกี่ยวกับพวกนี้ครับผมทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว Thank you so much
ครับขอบคุณครับผมโอ้โห
ตกใจราคาเลยนะเนี่ยเนี่ย
นี่ห้าสิบบาทพูดเหมือนเดิม
ไอ้พี่ เจ็ดสิบ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะคล้ายๆหมึกช็อตแต่ตัวนี้มันจะ cleaning มากกว่านะ
อ๋อ
มันจะ cleaning เพราะผมทำความสะอาดมาดี
มากครับพี่จอย
ครับ
ก็เยี่ยม
นี่ พอเรากิน
อืม
ตัวนี้ก็ไม่มีในเมนูนะครับ
โชยุกับ ไม่มีเหรอครับ
เอาไม่มีเหมือนกันนะครับ
ไม่มีครับไม่มี
เมนูลับพี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
รับรับครับรับอยู่
โอเค
แต่ว่ามีทุกวันไหมครับพี่
ตอนนี้ก็เริ่มมีทุกวันแล้วผมผมต้องดูกระแสลูกค้าก่อนเสียงตอบรับมาเออ
ดีนะครับอันนี้ดีเลยครับ
ดีไหมไม่ดีอย่างนี้ไอ้ตัวนี้จะลวกสุกนะครับ
ดีมาก
ครับ
อ๋ออันนี้พาลวกสุก
อ่า
เขาลวกมากำลังดีมากเลย
ก็คือไม่ได้ว่าสุกมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลวกมากำลังดี
สะดุ้งมาครับ
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
ไม่เหนียวไม่อะไรใช่
ครับผม
อันนี้น่าจะไปกับซีฟู้ดเนาะ
ไปได้ดีเลย
อืม
โอ้ โห
กับแก้มกับอเมริกาโน่ได้ดีมากเลย
ใช่ใช่ใช่ต้องมีสาเกสักขวดอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ตอนแรกที่กัดเข้าไปนึกว่าจะแบบว่าจะกรุบๆนี่มันก็คือนุ่มแบบว่า
นุ่มเลย
ลวกแบบดีมาก
ด้วยความที่เรากินแบบกินโชยุกันมาหลายหลายจานอ่ะแล้วพอมาเจอซีฟู้ดอ่ะ
อืม
เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนเลย
อันนี้จะเป็นซาซิมิรวมนะครับซาซิมิโมริวาเซจะมีแซลมอนซาซิมิทาโกะซาซิมิ โฮตาเตะฮอกกี้ไงหอยปีกนกสีแดงๆครับผมอานุวาเอบิโนซาซิมิเนี่ยกุ้งสดครับคิวนิกุโนซาซิมิไฮโซเดซึโตเลบาโนซาซิมิตับดิบครับตับนี่จะกินกับน้ำจิ้มงาอย่างเดียวครับทานน้ำจิ้มงาครับผม
แล้วเนื้อดิบกินกับอะไรดีครับ
กินกับวาซาบิครับพวกนี้จะวาซาบิซีฟู้ดก็ได้อะไรก็ได้แ
โอเค
อืม
ล้วแต่ชอบครับผม
ทำไมพี่แทนยิ้มอย่างมีความสุขนะฮะ
<laughs>
เนื้อดิบตอนแรกผมนึกว่าจะมาแบบเป็นสับๆเนาะอันนี้คือมาเป็นชิ้น
เนื้อดิบผมอย่างเงี้ยผมเคยกินแล้วแต่ว่าตับเนี่ยผมไม่กล้า
ตับสิต้องเริ่มด้วยตับ
เอางี้เราลองเราลองเนื้อก่อนแล้วค่อยไปตับ
ได้ได้
ได้ครับมา
เนื้อเขาบอกกินกับวาซาบิ ได้ ได้
ผมเข้าใจส่วนหนึ่งที่แบบเวลากินลาบดิบกันนะเขาจะสับเนื้อให้มันละเอียดเพราะว่ามันจะได้กินง่ายขึ้นแต่พอมาเป็นแผ่นก็จะเหนียวหน่อย feel ซอยจุแหละ
แต่ชอบชอบ สายดิบสายดิบ
มา
คุณคุณไม่หยุดด้วยอ่ะคุณเบิ้ลด้วย ช่วงนี้เองรอไปก่อนนะพักก่อน
อืม
ไม่ไม่ใช่โซนของเรานะ คุณเคยกินตับดิบป่ะ
ขอคิดก่อนนะ
กินซาโดะเคยไหม
เคยเคยครั้งหนึ่งเพราะว่าญาติสั่งก็เลยก็เลยลองชิมแต่ว่าปกติไม่สั่ง
แต่เขาให้กินดิบเหรอครับหรือว่าแค่แค่ขี้เกียจย่าง
ไม่มันเป็น มันเป็นตับซาชิมิเหมือนอันนี้
เอาเหรอ
พี่กูเคยไหมฮะ
ที่
ไม่เคยคือ
เฮ้ยผมอะไรคิดถึงกินซาโด้เลยเพราะนี่เป็นร้านเดียวที่เคยที่ที่คิดอยู่ว่ามันเมนูนี้ร้านไหนวะ
ใช่ใช่ ผมกินครั้งแรกก็ร้านนั้น
ใช่
ให้ใส่งาเพิ่มอ่ะ
เป็นเป็นยังไง
อ่ะ ผมชอบ
ใช่ผมชอบเหมือนกัน
ใช่ไหมอร่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยเลย
อร่อย
แม่งหวานเจี๊ยบหวานแบบหวานเลย
แล้วบอกเลยว่ากินกับอันนี้อร่อย
มีความคาวไหม
คือความคาวเนี่ยเฉยๆที่คนคนกินดิบอยู่แล้วมันจะมาต้องแบบ
ก็เรียกได้ว่าเป็นกลิ่นที่ชอบ ใช่ไหม
<laughs> เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย
คุ้นเคยคุ้นเคยโอเค
ครับผม
ผมว่ามันอร่อยกว่านุ่มกว่าแล้วหวานกว่าเวลาปกติกินตับอ่ะมันจะมีแบบรู้สึกเหล็กๆหรือแบบรู้สึกอะไรนิดนึงแป๊บนึงอ่ะ
เพราะฝรั่งเขาจะมีคำว่าเกมเกมี่อ่ะมันจะมันมันจะมันจะเป็นแบบ
อ่าอ่า สากสากหรือเปล่า
เออมันจะมีความแบบเครื่องในเครื่องในอ่ะแต่อันนี้ค่อนข้างน้อย
เออเออมันจะสักๆเออแทบไม่รู้สึกเลย
ก็คือชอบกว่าแบบเอาไปย่างหรือเอาไปคลุกใช่ไหม
ตอนนี้ชนะแล้ว
อ๋อเหรอ
ผมให้ชนะนะ
อันนี้นะอันนี้นะเพราะว่าเวลาย่างหรือทอดหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีสิทธิ์เยอะๆ
อันนี้นะ
texture อ่า
มากที่มันจะกลายเป็นตับแข็ง
อืม อยู่ท่าจะชอบจริงอันเนี้ย
รวมทีนึง
ไม่เอาผมยังไม่กล้า
อยากตัดแบ่งไหม
อ่ะขอแบบครึ่งเดียวได้ไหมเชี่ยนี่ครั้งแรกเลยว่ะเฮ้ย
มียาแก้เกาไหม
มันไม่ไม่เป็นหรอกไม่เป็นหรอก
มีมีมีอะไรมีแล้วขายยาอยู่ตรงข้ามพี่กวงบอก good <laughs>
หน้าตาพยายามแบบต่อต้านอยู่คือมันอร่อยแต่ว่า
ใช่ <laughs>
เราไม่อยากทำหน้าอย่างว่าอร่อย
เออไม่คาวเลย
อ่ะอันแน่นอนไม่เกมี่ไม่อะไรเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าอ่ะอันนี้มันเป็นเหมือนแบบ
น้ำมันงา
ช่วยช่วยช่วย
น้ำมันงาเกลือมันก็เลยแบบว่ามีความเค็มๆกลบมันก็เลยเลยดึงรสตับให้มันหวานด้วย
กลบ กลบเกลี้ยงเลย เจี๊ยบเลย
อ่าโอเคอ่ะได้กินที่เหลือได้
<laughs>
โอเคนะมันก็ไม่ได้อยู่แค่ว่ากินเข้าไปแล้วเกาจะขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โอเค
โอ้ยชิ้นเดียวไม่ขึ้นเรา
ทีมงานมีใครสงสัยไหมฮะ ไม่มีเนาะ เผื่อให้แจม อ่ะ
โอเค
งั้นเรา move on
ขอไปกุ้งขอไปกุ้ง
อ่ะกุ้งเหรอ
ตับยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่
โอ้ขึ้นขึ้นขึ้น
กำลังแบบคิดอยู่ว่ามันต่างยังไงกับกุ้งแช่น้ำปลา
เมื่อกี้จิ้มอะไร
ออกวาซาบิ อ่ะโฮตาเตะ
อันนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหม
ให้ อันนี้กินอะไรก็ได้เลย
ได้แก้แก้เลี่ยนได้เลยค่ะเป็นข้อดีของการกินร้านอาหารแบบนี้นะ
มันแกเรียน
มันมีหมดเลยอ่ะ
ใช่
เอาจริงนะโฮตาเตะนะกับหอยจ่อเมื่อกี้นะไม่ต่างกันนะ
ไม่ต่าง
ต่างกันนิดนึงอ่ะ
นิดเดียว
นิดเดียวอ่ะนิดเดียวมากๆอ่ะ
คือตรงที่เสิร์ฟหอยจอบมาแล้วบอกว่าเป็นโฮตาเตะก็เชื่อแซลมอนซาชิมิ อืม basic อร่อย ทั่วไป หอยปีกนก เฮ้ย
อืมอร่อยไหม
นุ่มไม่เหนียวมีให้เคี้ยวเฉย
อืม ขออนุญาตแวะไปที่ปลาหมึกนะครับ
อันนี้จะนุ่มกลาง
แล้วก็เป็นปลาหมึกตัวแบบทาโกะปลาหมึก ปลาหมึกหนวดอะ
ปลาหมึกใหญ่ๆ
ปลาหมึกใหญ่ๆอะก็คนละแบบกัน
เดี๋ยวจานเมื่อกี้เนี่ยให้อะไรครับ
ตับ
ตับแน่นอน
โอ้
โอเคผมก็ให้ตับเหมือนกัน
นี่ไง
ตับเมื่อกี้คือเกินสิ่งที่คาดหวังเหลืออีกสองชิ้นนะครับห้ามใครแย่งผมนะครับ
เนื้อเผาถ่าน ย่างดีหอมหอมมาก เฮ้ยหอมว่ะ
ลิ้นย่างครับ
อืม นุ่มๆกรึบๆนิดๆ
อืม โอ้โห เฮ้ยลิ้นผ่าน กินแล้วรู้เลยว่าทำไมร้านนี้ยืนระยะมาได้นานมากฟอร์มดีไม่มีตกอันนี้เมนูของจอยครับ
คุณภาพดี อ๋อ
พี่จอยชอบกินลาบหมูสับ
จอยวางข้างหน้าจอย
อันนี้ออเดอร์ไปว่าไม่เอาเครื่องใน
อ๋อ
อ่าซึ่งก็ทำได้ดีครับทำได้ดี เค็มเผ็ด ใช่ไหมเป็นไงบ้างผ่านไหมคะ
อร่อยดีค่ะกลมกล่อม ไม่ได้จัดจ้านไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นกลมกล่อมกำลังดี
อืม ส่วนพิษกวงตักส้มตำไปยัง
กินไปแล้วครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็อร่อยอ่าหวานเปรี้ยว
อย่างเรื่องตำไทยเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมไม่ค่อยถนัดเวลาแบบมากินว่าอืมก็อร่อยดี
อืม ใช่ใช่ปกติผมก็ตำอย่างตำไทยผมก็ไม่ไม่เคยสั่งเลย นะครับ
โอ้ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
<laughs> ยัง
อันนี้เป็นไม้ครับที่มาจากฟุกุโอกะนะครับผมอืม
เมนูอะไรครับเนี่ย
อ๋อนี่ไง
ก็เหมือนผมไม่เคยกินอันนี้
คือที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่อาหารทรงญี่ปุ่นก็มีอีสานด้วยนะครับก็เป็นจิ้มจุ่มไปเลยซึ่งจิ้มจุ่มของที่นี่นะครับก็จะมาพร้อมกับน้ำจิ้มสุกี้นะครับผมพอนสึแล้วแต่เราจะชอบเลยว่าจะ
เฮ้ย
แล้วก็แจ่ว
เอาแบบไหนอ่าแล้วก็แจ่ว
น่าจะเดือดแล้ว
อ่าหม้อ
พุดพุด
เนี่ย
ถ้าเนื้อบางขนาดนี้เราจิ้มแบบสักแป๊บเดียวไหมพี่แทน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเรื่องผมเอง
โอเค
จะกินดิบๆโชว์เหรอ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ดิบโชว์แต่ว่าแบบไม่อยากให้มัน
โชว์ซิว่าของคุณเนี่ยกี่วิ
มันสุกไป
พี่เอสเขาเจ็ดวิใช่ไหม
เออเนี่ยกี่วิโชว์ซิ
สามวิ
หนึ่งสองยังอันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ยัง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 ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ได้สิ
ไม่เพราะเมื่อกี้ก้อนแรกผมลงไปเยอะไง
ไม่ได้ไม่ได้
ผมคิดว่าคุณจะลงแล้วปุ๊บแล้ว
เอาได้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 
ได้แล้ว
ขึ้นเลย
ได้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 
นี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยเนื้อยุ่ยมากบางมาก
อ่า
ใช่เนื้อเขาทำมาบางไงเขาว่าน่าได้แล้ว
ไอ้นะก็ทำมาบัง
รับไหมคะเนี่ย
จิ้มกับ
เอาเลยค่ะทางโน้นเลย
น้ำจิ้มสุกี้
มันเป็นจิ้มจุ่มเนื้อที่มีความญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะการสไลด์เนื้อแบบนี้มันไม่ใช่แบบเนื้อไทยไงเนื้อไทยจะแบบเป็นชิ้นๆหนาๆหน่อยแต่นี่คือเนื้อสไลด์เลยเ
ใช่ บาง
แต่เชื่อว่าแกว่งแป๊บเดียวอะพี่แทนน่าจะดีกว่า
ป็นความ ใช่ใช่แบ่งแบบแพน
อืม
คืออันเนี้ยอย่า
เนี่ยทำ
จะนุ่ม
อย่าอย่าสุกมาก ขอบคุณมากครับ
พอนสึนะครับอันนี้ ต้องเป็นเนื้อบางๆแบบนี้ถึงจะเหมาะกับพอนสึด้วยพอนสึมีความติดเค็มนิดนึงแต่ว่าอร่อย
เปรี้ยวนิด
กินนี่จิ้มนี่ปลาไทยจิ้มนี่มาญี่ปุ่น
อ่า
ซึ่งเมนูทั้งหมดจริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมทุกคนก็ลองเข้ามาลองชิมดูแล้วกันเพราะว่าเมนูเขาเยอะจริงๆแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเมนูที่ทางร้านแนะนำแล้วก็บางบางอันเราอยากกินเองก็มี
มาสอบถามเมนูลับๆของเขาได้ว่าวันนี้มีอะไรเข้าบ้าง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะมีเมนูที่เป็นแบบเมนูลับอะไม่อยู่ในนี้นะ
อ่า
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยเพิ่มมาซึ่งคุณอะมาลองถามเขาดูแล้วกันว่าวันนี้มีอะไรเข้าอ่าเมนูไหนอะไรเป็นพิเศษอ่า
เอาวันนี้มีแบบมีเมนูในใจแบบที่ชอบไหม
ให้ที่หนึ่งให้จานที่หนึ่งวันนี้คืออะไร
เออ
ถ้าที่หนึ่ง
อ่ะ
ตับ
จริงเหรอโอเค
อ่ะคือคือมันมีสองอันที่เบียดกันอยู่คือตับกับเอ็นหอยจอบสองอันนี้เบียดเบียดกันหนักมากก้อยทูน่าก็ดี
อ่ะ ผมให้เอ็นหอยหนึ่ง
ด้วยราคาด้วย
ด้วยความสดด้วยไม่ได้คิดว่ามันจะแบบอร่อยขนาดนี้
แต่ที่ผม
ของผมของผมนี่ให้ปลาหมึกหอม
โอ
ซาชิมิเอ็นหอยจอบอะอร่อยอย่างนี้ผมเคยกินแล้วแต่ว่าปลาหมึก
้
หอมเนี่ยไม่เคยกิน
คุณชอบตอนต้มหรือไอตอนลวกหรือว่าตอนแบบดิบ
ชอบทั้งสองแบบเลยมันดีทั้งแบบดีทั้งสองแบบเลยอะเออ
ๆอืมแล้วที่รักอะคะ
ชอบ
ชอบเขาบอกมาเลยชอบเขา
อืม
<laughs> อ่าเจ้าไหนเจ้าไหน
ชอบก้อยทูน่าใช่ไหมกับ
เอออันนั้นก็ดี
กับเอ็นหอยจอบอ่ะ
เออนุ่มเนอะแบบ นุ่มเหมือนเป็น
กำลังดีอืม
หอยเชลล์เลย
อืม
พี่ครับร้านอาหารอร่อยมากเลยครับดีกว่าที่พี่คิดผมคิดเยอะมากๆเลยฮะ
ขอบคุณครับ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 
ทุกคนชอบมากเลยครับวันนี้ยังไงเดี๋ยววันนี้บอกทุกคน ที่จะมาทานหน่อยครับว่าร้านอยู่ตรงไหนเปิดปิดกี่โมงแนะนำวิธีการสั่งด้วยฮะ
ครับผมลาบลับลับปีดีสี่สิบสามครับสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ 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 ห้า ลาบลับลับครับเปิดตั้งแต่ช่วงนี้เปิดบ่ายสามโมงครับปิดตีสองครับตีสองโอเนชิมัสให้โดโซอาริกาโตสมา
เฮ้ ย
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอกร้านแบบกระชับสไตล์ญี่ปุ่น
อ่า
ไม่เวิ้นเวอร์ไม่เยินเยอะ ใส่หมดก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้มาถ้าเกิดไม่มีพวกคุณผมก็ไม่รู้จะ
ครับ
มาทานยังไงนะฮะ
อ่ะครับ
แล้วผม
อ่ะ กินกาแฟซะหน่อย
<laughs> อืม
ผมชอบคลิปนี้นะเพราะว่าตอนแรกอะความสนุกสนานของเราอะมันจะยังอยู่ตรงประมาณนี้แต่พอเราถ่ายไปมาชั่วโมงหนึ่งอะ
ครับ ครับ
ความสนุกมันค่อยเพิ่มขึ้น
<laughs> อ๋อ
ไม่รู้ว่าทำไมเพราะบรรยากาศดีเหลือ
อ๋อ เพราะว่าอาหารอร่อย
อาหารอร่อย
อืมผมก็น่าจะอย่างนั้นนะครับก็ถ้าใครอยากดูคลิปอะไรยังไงอยากให้
บรรยากาศ ครับ
อยากคิดถึงพี่กวง
เออ
อยากคิดถึงพี่แทนยังไงพิมพ์มาบอกเผื่อว่าจะได้แบบไปไปเจอกันอีกคราวหน้า
หรือมีร้านอะไรแนะนำร้านแบบนี้
เฮ้ยคุณมาแบบศาลายาบ้างดิ
มีร้านแบบไหน อ๋อ
มาไหนจีศาลายาบ้างสิคุณไม่เคยโผล่มาเลยอ่ะ
ก็ตอนนั้น ตอนนั้นคุยกันแล้วไงว่าจะไปทำสารยาไกด์อะไรของคุณน่ะ
เออมาทีก็มาที
คุณ list ไว้สิเออ
มามา
พุทธมณฑลไกด์อย่างเงี้ยเหรอ
ศาลายาไกลมา
เออสารยาไกด์
นะ
พุทธมณฑลไกด์
คุณหวนไกลก็ได้ศาลายาไกลอะแถวๆนั้นน่ะโซนนั้นน่ะเดี๋ยวนี้มีเพียบเลย
ไม่ว่าจะแยกหนึ่งแยกสองแยกสาม
ยังไงคอมเมนต์ไว้นะครับผมมีอะไรแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ครับ
เฮ้ย ชนทำไม
ชนไม่เลิก